งานเดียวกัน หม่องพักหม่องเดียวกัน เถ้าแก่คนเดียวกัน คนหนึ่งบอกว่าอยู่ได้สบาย คนสองบอกอยู่บ่ได้ เกิดจากอิหยัง มาสิเล่าสู่ฟัง อันยอง นิ่มลูกอีสานในแดนกิมจิพี่น้อง ออกโตก่อนเลยเด้อ คลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ผิดถูกด่าได้ แต่อย่าด่าแม่เด้อพี่น้อง เฮ้อๆ จากประสบการณ์ที่พี่น้องคนไทยในเกาหลี ตกงานแล้วมาขอความช่วยเหลือให้นิ่มหางานให้ นิ่มส่งคนแรกไป บอกว่างานหนักอยู่บ่ได้ เถ้าแก่บ่ดี อากาศร้อน เถ้าแก่ใช้ดู๋ เพิ่นก็ขอไปหางานใหม่ อันนี้ก็บ่ได้ว่าเพิ่นเนาะพี่น้อง บ่มีผิดบ่มีถูก แล้วเฮาส่งคนที่สองไป ย้ำเด้อพี่น้องว่าเป็นหม่องเดียวกัน เถ้าแก่เดียวกัน งานเดียวกัน คนสองบอกว่าเถ้าแก่ดี งานสบาย ก็สิใช้ดู๋แหน่ เพราะเพิ่นจ้างเฮามาแล้ว เอื้อยสิอยู่หม่องนี้ละ บ่ไปไสดอก เป็นหยังคนแรกคืออยู่บ่ได้ อันดับแรกเลย งานสบายในออฟฟิศ มีพัดลมพัดแอร์ บอกได้คำเดียวบ่มีดอกในเกาหลี ส่วนใหญ่แล้วถ้าพักอาศัยอยู่กับเถ้าแก่ คันเว้าแบบหยาบๆ บ่ต้องเอาผู้ลากมากดี เขาก็จ้างเฮามาเป็นขี้ข้านั่นล่ะเนาะพี่น้อง เฮ้อๆ มีงานยามใดก็ใช้ เอื้อยคนที่สองลาวเว้าออกมาคำหนึ่ง เขาจ้างเฮามาแล้วเขาก็อยากได้งาน จ้างมาแล้วก็บ่อยากเฮ็ดเอง ถ้าเขาเฮ็ดได้เขาคือสิบ่จ้างเฮาให้เสียเงิน ถ้าเขาใช้งานเฮาหลายโพด เฮาก็คิดซะว่าเก็บประสบการณ์เมือบ้านเฮา ฟังคำนี้แล้วอยากยกโป้แถมก้อย เฮ้อๆ ระดับ CEO แล้วสิบ่ยอมฟังความข้างเดียว เถ้าแก่บอกว่าเอื้อยคนแรกบ่ค่อยสู้งาน เอื้อยลาวบ่กล้าลงมือทำสิ่งใหม่ๆ และที่สำคัญย้านผิดบ่กล้าถาม เอื้อยคนที่สองกล้าเฮ็ดกล้าทำ ลาวบอกว่าเฮ็ดไปก่อน ผิดก็แค่แก้ใหม่ บ่ฮู้ก็บอกเถ้าแก่ให้สอน ลาวว่าผิดหลายก็ประสบการณ์หลาย คนบ่เฮ็ดเท่านั้นล่ะน้องนิ่มที่บ่ผิด ป๊าด กระแทกใจดำ CEO ขนาด เอื้อยว่าที่อยู่ที่กินฟรี เงินเดือนออกตรง มีงานให้ทำ มีเงินให้ส่งบ้านทุกเดือน บ่ต้องระเหเร่ร่อนไปทำงานรายวัน นั่นคือเป้าหมายของเอื้อย ของคนอื่นเอื้อยบ่รู้ CEO ก็เลยมองว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับ mindset โอ้ย เว้าภาษาอังกฤษดูดีปานจบสูง เฮ้อๆ แม่นพี่น้อง ถ้าเฮาคิดให้ยากก็ยาก คิดให้ง่ายก็ง่าย คิดสิเฮ็ดหยังลงมือโลด บ่ต้องคิดฮอดปัญหา อันใดสิเกิดก็ให้มันเกิด ค่อยแก้กันไป ปัญหาเฮ็ดให้เฮามีประสบการณ์และสร้างความแข็งแกร่ง คิดซะว่านั่นวัคซีนชั้นเยี่ยม เฮ็ดให้เฮาใช้ชีวิตในเกาหลีได้เนาะพี่น้อง